วู้ เสียงก้องมากทุกคนแต่ผมไม่รู้ว่ามีใครได้ยินผมหรือเปล่านะ ผมตาฝาดหรือเปล่าวะ ทุกคน ใครวะ พี่ FC เจอไหม มีกระต๊อบร้างหลังหนึ่ง แล้วก็แค่ไม้ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวยังขยับมืออยู่พี่ยังขยับมืออยู่ยังขยับมืออยู่ เดี๋ยว น้าเป็นไรนะ น้าเป็นไร เฮ้ย อะไรวะ ทุกคน ผมขอเข้าไปดูเขาแล้วก็ตั้งกล้องไว้เป็นนะหลักฐานเผื่อเขาคิดไม่ดีกับผมนะ น้าเป็นอะไร ยังมีอะไรวะยังมีอะไร น้า สวัสดีครับผม ก็กราบสวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านอีกครั้งนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยอีกเช่นเคย พี่ครับ ตอนนี้ ผม ขอถ่ายทำคลิปนี้เป็นคลิปที่2นะต่อจากคลิปที่แล้วนะพี่นะดูต้องดู2คลิปให้ต่อเนื่องนะ ผม ไม่มีน้ำกินแล้วตอนนี้ น้ำหมดแล้วก็ ที่ไม่เตรียมมาเพื่อเพราะว่าไม่คิดว่าตัวเองจะต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ผมหลงป่า ฝูงผึ้งบินย้ายรังดังมาก ได้ยินไหม พวกมันกำลังบินย้ายรังพี่เสียงดังมาก และตอนนี้ผมก็ รู้สึกว่า ยังหาทางออกไม่เจอ แต่ ผมจะเดินไปตามร่องห้วยแหละเดินไปเรื่อยมันต้องทะลุไปที่ไหนสักที่แหละ นะพี่นะเดินตามร่องห้วยไป ผมมาตั้งแต่เช้านี่ก็บ่ายโมงแล้ว ผมหิวข้าวมากๆ ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ผมไม่คิดว่าผมต้องเดินหลงป่า เพียงแค่ผม ขึ้นมาเพื่อจะหาที่พักทำที่พักดีๆไว้พักผ่อนในป่า แต่ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก่อนพี่ ถ้าผมไม่ได้ออกจากป่าไป ก็อยากให้ คลิปนี้ เป็นคลิปที่ผมบันทึกไว้ให้ทุกคนได้เห็นนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเดินทางกันต่อดีกว่าถ้ามืดค่ำผมแย่แน่ ผมไม่เตรียมอาหารมาขนาดนั้นพี่นะ ไป ขอกำลังใจให้ผมออกจากป่าให้ได้พี่นะภาวนาผมออกจากป่าให้ได้นะคนนะ ไป ครับ ตอนนี้ ผมเดินมาเจอเส้นทาง ที่ อยู่ใจกลางป่า เฮ้ย ทุกคนดู ทางไปไหนวะ มันมีขึ้นทางนี้ทางซ้าย แล้วก็ตรงไปทางขวาพี่ เหมือนเป็นทางสามแพร่ง เหมือนมันสามแยกเป็นสามแยกที่อาถรรพ์หรือเปล่าแยกอาถรรพ์หรือเปล่า ทุกคนดูดิ ขวาซ้าย มันมีสองทาง แล้วผมไม่รู้ผมไปทางไหน ผมกลัวยิ่งเดินยิ่งหลงพี่ ผมมาโผล่ใจกลางสามแยกอาถรรพ์หรือเปล่า เฮ้ย แปลกมาก ไม่คิดว่าจะมาโผล่ จุดนี้แล้วก็มีเส้นทาง ที่อยู่ในป่าลึกแบบนี้พี่ มันไปยังไงต่อวะ เจอเส้นทางมันก็ดีใจนะ ที่ไม่ดีใจคือไปยังไง ทางไหนถูก ถึงจะกลับได้หรือเปล่า มาเจอหิน ปวดขามากทุกคน ตอนนี้ผมปวดขามากแล้วก็อยากจะนั่ง ให้ขาหายปวดก่อน ยุงก็เยอะ หมดแรงหิวข้าวหิวน้ำ ผมก็ไม่ได้พูดเลยปากพร่อยนะ หรือผมเหยียบเถาวัลย์หลงหรือเปล่าวะ หรือผมข้ามมาอีกมิติหรือเปล่าวะ โอ้โหผมเพลียมาก ผมหมดแรงมากตอนนี้ พี่ เหมือนมีเสียง รถเครื่องหรือเปล่า ดังเข้ามานะ เฮ้ย เขาขึ้นมาตามหาผมหรือเปล่า มีคนขึ้นมาตามหาผมหรือเปล่าพี่ แต่เงียบไปแล้ว หรือเป็นเสียงสะท้อนจาก ภูเขาอีกลูกสะท้อนเข้ามา ตอนนี้ผมอยู่บนนอนโคนหิน ขนาดใหญ่นะพี่นะ เสียงมันเงียบไปแล้ว เสียงเงียบแล้วพี่ไม่มีเสียงขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ เมื่อกี้ผมรู้สึกผมตื่นตกใจแล้วก็มีความหวังมาก แต่พอเสียงมันเงียบไปผมรู้สึกว่า หายหมดเลย ประสบการณ์ชีวิตพี่ หลงป่าคนเดียว น้ำก็จะหมด มีเหลือน้ำอีกขวดนะ เดินทางกันต่อทุกคน ผมเชื่อว่า ความดีต้องคุ้มครองผม นะ ผมเชื่ออย่างนั้นนะ ผมเริ่มหน้ามืดแล้ว เดินนาน ผมเสียงผมเบาลงผมไม่ค่อยมีแรงนะทุกคนต้องขออภัยด้วยถ้าคลิปนี้เสียงผมเบา แรงผมหมดจริงๆนะพี่ๆนะ แรงผมหมดจริงๆ ตอนนี้อยู่ๆฟ้าก็มืด ฟ้ามืดฟ้าครึ้มถ้าฝนตกมานี่ผมตายแน่ ยังไม่มีที่หลบฝนเลยพี่เพิงหินก็ไม่มี เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ขอให้ผมออกจากป่านี้ให้ได้ไว้เถอะ ผมหมดหนทางแล้วผมไม่รู้จะไปทางไหนแล้วครับผม ท้อมาก มีแต่ป่าคนดูดิมีแต่ป่าไม่มีอะไรเลยดิ ป่าทั้งนั้น ต่อเนี่ย ทุกคนครับ ผมเจอมันเป็นผลมะกอกนะ ลูกมะกอกป่า ผมอยากจะกินลูกมากไม่รู้ลูกมันต้นมันอยู่ไหน อย่างน้อยก็ ให้ผมแก้หิวยังดีคนนะ เสียงดังไหมละ เหมือนมันขึ้นเขาอยู่เลยพี่ ทุกคน ผมกลับมายังร่องห้วยอีกครั้งนะ คนลับแลครับ ถ้าผู้ท่านรับรู้ถึงผมที่กำลังเดือดร้อนอยู่ โปรดให้ท่านออกมาช่วยผมด้วย บอกทางผมที ผมกลับไม่ถูกแล้ว ผมหน้ามืดตามัวหมดแล้วเนี่ย มองไม่เห็นทางอะ ไม่รู้ไปทางไหนกลับทางไหนพี่ โอเคทุกคน ผม ตัดสินใจเดินขึ้นมา บนยอดเขาสูง แล้วก็มีเป็นแบบหน้าผาหินแบบนี้พี่เจอไหม แล้วผมก็ มาดูว่า ผมจะเจออะไรหรือเปล่า ผมอยู่ที่สูงเนี่ย มันอาจจะดีขึ้นนะ อาจจะได้เปรียบ เนี่ยพี่ด้านหลังผมคือภูเขาเลย เป็นภูเขาที่สูงมากๆ แล้วผมก็เดินขึ้นมาเพื่อจะมาหามองเส้นทาง โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะเปิดกล้องหลังให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะอยู่บนหินก้อนนี้ ผมจะขึ้นไปบนหินก้อนนี้เลยทุกคนนะ เสียงก้องมากทุกคน แต่ผมไม่รู้ว่ามีใครได้ยินผมหรือเปล่านะ ผมอยู่ที่สูงมากๆตอนนี้ เฮ้ย พี่มีเสียงอะไรแปลกๆวะ วู้ มีใครได้ยินผมไหม มีคนอยู่ในป่านี้ไหม เฮ้ย พี่ มีเสียงร้องช่วยด้วย ด้านล่างนี้พี่ ผมเหลือบไปนะพี่ผมเหลือบไปผมเจอเป็นเหมือนโพรงถ้ำ ด้านหน้านี้โอ้โหซูมได้น้อยมาก ซูมได้น้อยมากพี่เครื่องนี้ เห็นไหมพี่นะ เป็นเหมือน หินแล้วก็โพรงถ้ำเฮ้ยเสียงร้องแล้วพี่ ใครครับ พี่มีเสียงร้องช่วยด้วย ด้านล่างนี้พี่ เสียงใคร คุณเป็นใคร เป็นอะไรครับให้ผมช่วยอะไร พี่ผมจะลงไปดีไหม เพื่อผม ช่วยอะไรเขาได้บ้าง นี่เป็นเหมือนกับดักหรือเปล่าพี่ดูดิ ไม้วางไว้แล้วก็มัดเชือกไว้พี่ แล้วบนนี้เป็นที่พักเป็นน่าเป็นที่พักด้วย ดูจากท่าทางแล้วตรงนี้นะดู น่าเป็นที่พักด้วยตรงนี้นะ เฮ้ย ถุงมือนี่ ยางรัดนี่ ถุงมือใช่เลยที่นี่มีการ ใช้เป็นที่พักพี่ๆใช่เลย นะ ชัดเจนเลย เสียงใครครับ คุณเป็นอะไร เสียงใครก็ไม่รู้นะพี่นะ ผีหลอกหรือเปล่าวะ ผีหลอกหรือเปล่าวะ ไหนอะ ผีหลอกหรือเปล่าวะ ไม่เห็นมีใครเลยอะ อยู่ไหน พี่ๆเงียบไปแล้ว ทุกคนครับ ตอนนี้เงียบทุกคนนะ เสียงนั้นเป็นเสียงใครนะพี่ เฮ้ย เสียงใครวะ เสียงคนหรือเปล่าวะ เฮ้ย เชี่ย พี่ ผมตาฝาดหรือเปล่าวะ ทุกคน ใครวะ พี่ FC เจอไหม มีกระต๊อบร้างหลังหนึ่ง แล้วก็แค่ไม้ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวยังขยับมืออยู่พี่ยังขยับมืออยู่ยังขยับมืออยู่ เดี๋ยว น้าเป็นไรนะ น้าเป็นไร เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ผมไว้ใจดีไหมพี่น้าเป็นไรนะ น้า เป็นไร น้าไหวไหมน้าเป็นอะไรครับน้า เชี่ยอะไรวะ ทุกคน ผมขอเข้าไปดูเขาแล้วก็ตั้งกล้องไว้เป็นนะหลักฐาน เผื่อเขาคิดไม่ดีกับผมนะ น้าเป็นอะไร เป็นนี่แล้ววะเป็นนี่แล้ว น้าเป็นไรใครทำอะไรนะ
ไอ้เหี้ย มันมาจากไหนไม่รู้
อะไรนะ
มัน
ใครทำอะไรนะมันทำอะไร เฮ้ย นะ พี่ โอ้ พี่ เหมือนมีการโดน จ้วงตรงท้อง นะ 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 ใครทำอะไรนะวะ แล้วทำไมไม่อยู่ในป่านี้คนเดียววะพี่ หายแล้วกู พี่ผมไม่รู้ใครทำอะไรเขาด้วยพี่อยู่ในป่าคนเดียว เขาบอกว่ามีพวก อะไรนะ ไอ้พวกเล่นของไล่ล่าของคนอื่นไล่ ทำร้ายเอาของคนอื่นของขลังหรือว่าพวกของมีค่าคนอื่นน่ะ แล้วก็ทำร้ายเขาพี่ เฮ้ย เชี่ย ทำไมดีวะ พี่ ผม ช่วยเขาไม่ได้จริงๆนะตัวผมยังเอาตัวเองไม่รอดเลยทุกคนนะแล้วทำไม อยู่ๆเขาเป็นแบบนี้วะ ใครมาทำอะไรเขาวะ นะ ผมช่วยนะแล้วบ้างวะเนี่ย นะ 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 เขาเป็นใครมาจากไหนวะ อยู่ในป่าคนเดียวเหรอพี่ ดูดิ เป็นเหมือนที่พัก เล็กๆแล้วก็มีหลังคามุงมีเสื้อผ้าตากไว้อยู่ เขาบอกมีคนไปทำร้ายเขาพี่ นี่ใครวะ โอ้ ทุกคนเดี๋ยวผมขอจัดการกับเรื่องนี้ก่อนนะแล้วผมจะ เอาไงต่อค่อยว่ากันทุกคน ไป ขอไปคิดก่อนพี่